สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ทนายเดชาลั่นจะฟ้องทั้งหมดปมลงชื่อถอดถอนหาว่าผิดมารยาททำให้ตนเสียหาย ทนายเดชาลั่นจะฟ้องทั้งหมดปมลงชื่อถอดถอนหาว่าผิดมารยาททำให้ตนเสียหาย การกระทำที่ผิดกฎหมายไม่มีกฎหมายรับรองคุ้มครองให้ทำได้ จากกรณีที่มีการยื่นฟ้องว่าทนายเดชาทำผิดมารยาททนายความหลายข้อ และมีการชักชวนทำให้ลงชื่อถอดถอนทนายเดชา ซึ่งมีผู้ร่วมลงชื่อเป็นจำนวนมากนั้น ล่าสุดทนายเดชาได้โพสต์คลิปผ่าน Facebook ทนายคลายทุกข์เผยการกระทำนี้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ไม่มีกฎหมายรับรองคุ้มครองให้ทำได้ เนื่องจากตนไม่ใช่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ทนายเดชาลั่นจะฟ้องทั้งหมดปมลงชื่อถอดถอนทำตนเสียหาย ทนายเดชาได้โพสต์ข้อความพร้อมคลิปว่า #การล่ารายชื่อถอดถอนทนายความทำไม่ได้ ไม่มีกฎหมายรับรองคุ้มครองให้ทำได้ เนื่องจากทนายเดชาไม่ใช่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และการกล่าวหาว่าทำผิดมารยาททนายความถือว่าเป็นการหมิ่นประมาท เพราะคณะกรรมการมารยาททนายความยังไม่ได้ตัดสินว่าทนายเดชาว่าทำผิดมารยาทแต่อย่างใด และเป็นการกระทำละเมิดต้องรับผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญา ขอเตือนไปยังสื่อมวลชน ผู้ใช้สื่อออนไลน์ให้หยุดนำเสนอข่าวดังกล่าว และชี้แจงข้อเท็จจริงให้ประชาชนทราบ หากใครชักชวนหรือลงชื่อหรือนำเสนอข่าวให้ทนายเดชาเสียหาย ผมจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด #การใช้สิทธิ์ต้องกระทำการโดยสุจริต ไม่ใช่ใช้โซเชียลมีเดียหรือสถานีโทรทัศน์ของท่านเป็นเครื่องมือในการทำลายบุคคลอื่น จึงเรียนมาเพื่อทราบ มีข้อสงสัย และใต้โพสต์ในช่องคอมเมนต์ว่าการใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย ต้องกระทำการโดยสุจริต หมายถึงมีกฎหมายรับรองคุ้มครองให้ทำให้ทนายเดชาไม่ใช่นักการเมือง และข้อกล่าวหาไม่ได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นความจริงหรือไม่ จึงเป็นการใส่ความหมิ่นประมาทให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหาย โดยในคลิปทนายเดชาได้กล่าวเอาไว้ว่า สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพ เมื่อปรากฏข่าวสารทางโซเชียลมีเดียและสถานีโทรทัศน์บางช่อง ได้มีการนำเสนอข่าวทำนองว่าทนายเดชาทำผิดมารยาททนายความหลายข้อ ผมขอเรียนว่าเป็นความเท็จทั้งนั้น และยังมีกลุ่มบุคคลไปลงชื่อถอดถอนทนายเดชา ซึ่งการกระทำดังกล่าวไม่มีกฎหมายรับรองคุ้มครองให้ทำได้ การกระทำดังกล่าวจึงเป็นการละเมิด เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ทำให้ผมได้รับความเสียหาย นับจากวันนี้เป็นต้นไป ผมจะดำเนินคดีกับบุคคลที่กระจายข่าวรายงานว่าทนายเดชาทำผิดมารยาททนายความ และบุคคลที่ชักชวน รวมทั้งลงชื่อถอดถอนทนายเดชา ซึ่งไม่มีกฎหมายรับรองคุ้มครองให้ทำได้ เนื่องจากผมไม่ใช่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และการกระทำดังกล่าวเป็นการจงใจให้ผมได้รับความเสียหาย ผมจะดำเนินคดีทุกคน หากใครที่ยังไม่ได้ลงชื่อหรือเผยแพร่ข่าวสาร ก็ให้หยุดการกระทำนั้นเสีย จึงเรียนมาเพื่อทราบ ขอแสดงความนับถือ ทนายเดชา กิติวิทยานันท์ ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวฮะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ